สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีตัวเลขมาฝากอีกแล้วนะคะ2ตัวแม่นๆนะคะมาดูกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ทำเป็นแนวทางตามสูตรลอตเตอรี่นะคะฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยนะคะไม่สนับสนุนการพนันทางใดๆทั้งสิ้นเราไม่ใช่ผู้วิเศษเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ จะออกเลขอะไรนะคะทำไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทำไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะมาดูนะคะเพื่อนๆ2ตัวนะคะ แม่นๆนะคะ อาจจะมาบนหรือล่างก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทำไว้เป็นแนวทางนะคะมาดูกันเลยนะคะ1พฤศจิกาเรานะคะเลขที่ออก404ล่างออก40ใช่ไหมคะเราเอามาตั้งเลยนะคะ เอา40หรือว่า04ก็ได้นะคะถ้ามันเป็นเลขแบบนี้นะคะตั้งเลยนะคะ4นะคะ5 6 1 2นะคะ ยืดออกมา ลดนะคะ ก็คือลบนะคะเป็น3 10อันนี้คือหมายถึง10นะคะเอาแต่0อันนี้เป็น9เป็น8อันนี้เป็นตัวรองนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะ16พฤศจิกาเลขที่ออก661ล่าง46นะคะเพื่อนนี่นะคะ61เรานะคะออกนะคะถือว่าถูกนะคะ ตัวรองนี้เขียนไว้ให้เพื่อนดูเฉยๆนะคะจะตัดออกหรือว่าจะเก็บไว้ดูก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเก็บไว้ดูก็ได้นะคะเพราะบางทีมันก็-1 -2อย่างที่บอกเข้าตลอดนะคะ16พฤศจิกาออก661ล่างออก46นะคะเอา61เราตั้งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ6 7 8 1 2 3นะคะ ยืดออกลบออกมาเป็น5อันนี้เป็น0นะคะเป็นตัวรองก็คือ9กับ4นะคะ6เท่ากับ9นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะ6เท่ากับ9นี่คือทิ้งไม่ได้เลยนะคะ งวดต่อมาออก994ข้างล่างออก84ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะคะเพื่อนๆ4งวดติดแล้วนะคะ404 661 994 303นะคะ คนทำก็ <laughs> ท้อเหมือนกันนะคะ ออกหวยออกแบบนี้ แต่อันนี้มันก็เข้าถ้าเราจับหมายถึง2ตัวนะคะ ถ้าเราไม่เน้นว่า3ตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆบางคนจะบอกโอ้ยตัวเลขเยอะจังดูไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็นแนวทางนะคะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ออก994นะคะ1ธันวาเราธันวาคมออก994ล่างออก84นะคะ94เรามาตัวกลับนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถูกนะคะ8เรามาหลัก10นะคะ แต่นี้เราเน้น2ตัวเราไม่นับก็ได้นะคะเพื่อนๆ งวด1ธันวาออก994ข้างล่างออก84นะคะ เอา9กับ4ตั้งนะคะเพื่อนๆ94เพื่อนๆจะลองสลับตั้งก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าตั้งอย่างนี้มันก็จะตรงหลัก แต่บางทีมันก็ออกกลับ มันไม่แน่นอนเสมอไปนะคะ มันอยู่ในลูกกลมๆเราไม่รู้นะคะ เราอยู่ข้างนอกแต่ว่ามันอยู่ในโลกลูกกลมๆ ออก303นะคะ16ธันวาเราออก303ข้างล่างออก70ที่ทำไว้คลิปที่แล้วที่เข้านะคะเพื่อนๆ70เราก็รู้สึกจะเหมือนจะชี้บอกเป็นในๆแต่ว่า มันก็เข้านะคะ เพื่อนๆลองไปไล่ดูคลิปได้นะคะ94ใช่ไหมคะ94 01 4 5 6นะคะ3 3 8ตัวรองก็คือ7กับ2นะคะ ตัวรองนะคะ7กับ2นะ ออก303ใช่ไหมคะเพื่อน นี่นะคะ03เรานะคะ ตรงๆนะคะ2ตัวนะคะ7เรามาหลัก10หน่วยล่างนะคะ10บน10ล่างนะคะ03นะคะ เห็นไหมคะ จะมาบริเวณนี้นะคะ เรามาดูงวดต่อมานะคะ30ธันวานะคะ เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ30ธันวานะคะ30หรือ03ก็ได้นะคะ ก็เหมือน404ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอา03แล้วกันนะคะ3 4 5นะคะ0 1 2 2 9นะคะ อันนี้คือตัวรองนะคะ1กับ8นะคะ เรามาจับกันเลยนะคะเพื่อนๆ จับไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปเจอเลขอะไรหรือว่าไปเจอตัวไหนเด็ดๆมาก็ลองมาตัดกันได้นะคะ นะคะ29นะคะ29 20 21 22อ้ายยาเลขสวย39 30 31 32 49 40 41 42นะคะ59 50 51 5อ้าว52 25แล้วเพื่อนเขียนผิดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อาจจะออกตัวนี้ก็ได้ค่ะจะไปรู้เนาะ ตัวกันเรานะคะ ตัวรองเรามี18นะคะเพื่อนๆ18 19 10 11 12ค่ะ อันนี้คือตัวรองนะคะเพื่อนๆ ตัวรองนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ มีเงินกลับบ้านปีใหม่นะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ เรามาดูกันนะคะ30กับ70นะคะเพื่อนๆบวก1บวก2ลบ1ลบ2นะคะ30 31 32นะคะเพื่อนๆ41 42นะคะ นี่นะคะ ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ